ตะวันขึ้นระลึกถึงบุญคุณบิดามารดา เราจะได้ตอบบุญแทนคุณบิดามารดาหรือว่าผู้มีพระคุณต่อเรา เราจะทำอะไรบ้าง เพื่อตอบแทนคุณท่าน ก่อนที่ตะวันจะตกดิน เราจะได้ทำคุณงามความดีใส่จิตใส่ใจ ประดับจิตประดับใจ มีอะไรบ้างฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งให้สำรวจตรวจตราตัวเองและเพิ่มพูนบุญญาบารมีตัวเองทุกวัน เราเลยเป็นการสั่งสม บุญและกุศลคุณงามความดีไปทุกวันทุกวัน ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการกับญาติพี่น้องวงวานและลูกหลานขอให้เจริญงอกงามในอรรถในธรรม คุ้มค่าแก่การเกิด จะได้ไม่ได้โอ้อ่าวว่าเกิดมาก่อนที่จะตายไม่ได้ทำนั่นไม่ได้ทำนี่ความดีทั้งหลายเราก็ได้ทำ เราก็เหลือแต่ความสุขเหลือแต่ความสมบูรณ์และพูนผล สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ